ชี้ ถ่ายคลิปลูกไม่ได้ถ่ายรูปไม่ต้องนิ่ง ดูทำหน้านิ่งเชียว ทำหน้านิ่งเชียวเจ้าลิงชิไอ้เจ้าลิงชิ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ดูพอแม่แกล้งมันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นอะไรง่วงเหรอหืม ง่วงเหรอชี้ ง่วงเหรอลูก ง่วงเหรอ ง่วงเหรอ ดูทำหน้าทำตา ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องทำหน้าให้หลงรักเลยนะ ไม่ต้องมาทำหน้าให้แม่หลงรักชี้เลยนะ นี่แน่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  นี่แน่นี่แน่ ไม่ต้องมาทำหน้าให้คนหลงรักตัวเองเลยตอนกลางคืนเห่าหนวกหูจะตายอยู่แล้วเนี่ย จะจับไปปล่อยวัดเลยเนี่ยฮะจะไปปล่อยวัดเลยเอามันไปปล่อยวัดเลยมันเห่าเก่งเนี่ย ดูจมูกหมู ดูจมูกหมูของชี้สิ ทำไมทำหน้านิ่งทำไมลูกเป็นอะไร ฮะทำไมทำหน้าหมางงอย่างนี้ลูก ฮะทำไมชี้ทำหน้าหมางงอย่างนี้ ฮะไอ้เจ้าชี้ ดูทำหน้าทำตา เป็นอะไร เป็นอะไรทำหน้านิ่งๆทำไม ดู